สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องคากุระบาจิในตอนที่ 10 ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าง่ายดายครับตอนนี้ทางด้านจิฮิโร่เนี่ยกำลังจะใช้ท่านิชิกิครับโดยท่านิชิกินั้นคือการสวมใส่ที่จะอาบพลังปราณอันหนาแน่นสูงเข้าไปในการโจมตีแต่ละครั้งนั่นเองครับแต่เราก็จะเห็นท่าทีของจิฮิโร่นะครับว่าโอ้โหเรียกว่าเจ็บปวดทรมานรวดร้าวเสียเหลือเกินนะ สภาพร่างกายนี่คือยับเยินแล้วก็สะบักสะบอมกันพอสมควรครับส่วนทางด้านโซโจครับเขาก็มีการบ่นๆตัวเองนะครับว่าเขาเนี่ยฝึกการใช้ดาบมาแค่อาทิตย์เดียวครับเขายังใช้ดาบนี้ไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับจิฮิโร่เนี่ยได้ทำการโจมตีอย่างรุนแรงใส่โซโจครับโซโจเนี่ยใช้ดาบป้องกันได้ครับผมแต่การโจมตีนั้นก็รุนแรงจนทำให้โซโจเนี่ยดาบหลุดจากมือไปแวบหนึ่งครับแต่โซโจคือฝีมือมันก็ดีนะมันก็รีบคว้าดาบเอาไว้ครับเขาสังเกตเห็นว่าจิฮิโร่นั้นมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นครับตอนนี้เขาได้ใช้ท่าตรึงได้ทำการสร้างผลึกน้ำแข็งมาล้อมรอบตัวเขาไว้ครับเป็นผลึกน้ำแข็งที่แบบมีความแหลมคมเพื่อจะเอามาป้องกันตัวเองอะไรประมาณนั้นครับแต่จิฮิโร่เองแบบเร็วมากครับผมเคลื่อนที่ไปในจุดเล็กจุดน้อยครับอ้อมมาที่ด้านหลังของโซโจได้ครับเขาพยายามที่จะโจมตีใส่โซโจแบบไม่ทันให้ตั้งตัวครับแต่ก็ปรากฏว่าโซโจคือแม่งก็เจ๋งจัดนะเว้ย มันตามความเร็วของจิฮิโร่ทันครับเหวี่ยงดาบใส่คอจิฮิโร่ครับต่างฝ่ายต่างกำลังจะฟาดฟันใส่กันและกันครับแต่ก็ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างสามารถหลบการโจมตีของกันและกันได้ในท้ายที่สุดครับจิฮิโร่เองนี่ถึงกับตกใจเลยครับว่าโหไอ้เจ้าโซโจเนี่ยมันทั้งตามความเร็วของเขาทันแถมยังสามารถสวนกลับได้อีกนะและแล้วครับเขาก็เหลือบไปเห็นรถคันหนึ่งครับแล้วเขาก็เห็นขาของชาครับซึ่งเขาก็รู้ตัวทันทีครับว่าชาเนี่ยถูกจับไปแล้วครับตอนแรกเขาคิดว่าการที่เขาลากโซโจออกมาให้ห่างไกลชาเนี่ยชาน่าจะปลอดภัยครับแต่ตอนนี้เขาก็รู้ทันทีครับว่าเขาต่างหากที่คิดผิดครับเพราะว่าเป็นตัวเขาเองต่างหากครับที่ถูกลากให้ห่างออกมาจากชาครับเพราะโซโจนั้นมันก็มีลูกน้องครับและลูกน้องของโซโจเนี่ยก็จับตัวชาไปได้แล้วนั่นเองครับจิฮิโร่เป็นห่วงชาครับพยายามที่จะพุ่งตัวไปช่วยชาครับส่วนด้านโซโจนั้นไม่ยอมปล่อยให้จิฮิโร่หนีไปครับเขาใช้ท่าคำรามกำลังจะปล่อยพลังสายฟ้าไปโจมตีใส่จิฮิโร่ครับแต่แล้วก็มีจออาคมคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาใช้อาคมม่านศิลาเรียกหินมาป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้ครับซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นกลุ่มของแดนเทวานั่นเองครับมาลายล้อมโซโจไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับโซโจก็รู้ทันทีครับว่าคนพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องแบบเป็นพวกหัวกะทิแน่ๆครับไอ้5คนนี้เนี่ยโซโจเองก็เรียกว่าเขาก็มั่นใจครับว่าเขาสู้ไหวเขารับมือได้อยู่แล้วครับแต่กับอีก2คนที่ปรากฏตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไอ้2คนนี้ตึงครับโซโจคิดว่าถ้าปะทะกับทั้งอิซามิแล้วก็ชิบะไปพ พร้อมๆกันเนี่ยตัวเขาเองคงเหนื่อยน่าดูครับโซโจนั้นก็เลยไม่อยากที่จะปะทะต่อสู้ในเวลานี้นะจนในที่สุดแล้วทางด้านโซโจเองก็ใช้ท่าโปรยครับเหมือนกับเรียกม่านควันขึ้นมาแล้วเขาก็ชิ่งหนีไปครับส่วนทางด้านจิฮิโร่ครับก็รีบพุ่งตามไปที่รถครับผมแล้วก็ทำการฆ่าคนในรถเพื่อที่จะช่วยเหลือชาครับแต่ก็ปรากฏว่ามาเนี่ยครับผมเห็นแต่ขาครับไม่มีตัวครับผมเหลือแต่ขากันไซอย่างนั้นครับซึ่งก็ปรากฏว่าไอ้ลูกน้องของโซโจเนี่ยมันก็ทำตามคำสั่งของโซโจนะครับตัดขาชาไว้นะครับแล้วก็แกล้งทำเป็นให้จิฮิโร่เนี่ยเห็นขาของชาเพื่อที่จะเป็นตัวหลอกล่อจิฮิโร่นั่นเองครับและตอนนี้ครับจิฮิโร่เองก็ถึงขีดจำกัดแล้วครับแล้วเขาก็หมดสติไปครับภาพตัดมาที่ทางด้านชาครับผมก็อยู่ในรถอีกคันหนึ่งครับเราจะเห็นว่าขาของชานี่คือด้วนไปแล้วจ้าแต่นั่นแหละครับผมด้วยความสามารถพิเศษของร่างกายชานะขาของชานั้นก็กำลังค่อยๆงอกออกมากำลังจะคืนสภาพเหมือนดังเดิมครับและตอนนี้ครับตัวโซโจก็เข้ามาในรถได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับโซโจก็มีการบ่นๆตัวเองนะครับว่าพอใช้ดาบอาคมมาสู้จริงเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ซ้อมไว้เลยครับเขาเองก็ต้องศึกษาดาบอาคมให้มากกว่านี้นะตอนนี้เราได้รู้ครับว่าตัวโซโจนั้นต้องการที่จะเอาตัวชาไปเป็นวัตถุดิบไปการทำอะไรบางอย่างที่จะสามารถก้าวข้ามโลคุยละคุนิชิเกะนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับคากุระบาจิในตอนที่10ครับมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับผู้คนที่ยังดูอยู่นะครับใครอยากสนับสนุนอุดหนุนเพจเราซื้อหมูเค็มหมูฝอยได้นะจ๊ะเรา tie-in กันอยู่ทุกคลิปโปรโมทโฆษณากันอยู่ทุกคลิปนะครับมันต้องมีคนที่ใจอ่อนซื้อของเราบ้างเลยนะเพราะว่าของเรามันโคตรจะอร่อยโคตรเด็ดนะซื้อไปกินรับรองติดใจแน่นอนนะฝากอุดหนุนด้วยนะครับทุกคนทักมาสั่งซื้อกันได้เลย